โอ้ เดี๋ยวเบิ่งรถไถน้อยเด้อครับ มันใหญ่ๆ ก็เข้าได้เด้อครับเด้อ ได้เมื่อยบ่ครับ บ่เมื่อย โอ้ มันสูงๆ นี่ก็เข้าได้ครับเนี่ย บ่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าเด้อครับ คุณน่ะ เออ ไปทางไหนล่ะ ปากเด้อ มัน ครับ มืดตึ๊บแล้วครับคุณน่ะ โอ้ ยังไงเนาะคุณน่ะ คุณครับ บ่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าเด้อครับเนี่ย ใช้เอารถไถน้อยไถ พอได้อยู่ครับ บ่ต้องใช้หญ้า ตอนหญ้าหลายหลายเด้อครับ นี่ครับ ใส่หญ้า มันก็พันแน่ ดึงออก พอดึงอยู่ ดึงออก ได้มื้อละ 3-4 ไร่ก็เอาครับ ครับ เด้อครับ หญ้า หญ้าแบบนี้ แบบนี้เนี่ย เนี่ย บ่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าเลยครับเนี่ย ใช้รถไถน้อยเอาเด้อครับเนี่ย นะครับ ถ้าไถเรามันจะเป็นแบบนี้เด้อครับเนี่ย นี่ก็พอเบิ่งได้อยู่ เฮาบักจกมาเล่าเอา นี่ อันนี้เราเสร็จแล้วครับนี่ ครับ มาสังเกตเบิ่งเด้อครับเนี่ย มันเป็นจังซี่ บ่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้า บ่ต้องใช้เด็ดขาดเลยครับ เจอมาแล้วหลายๆ แล้ว เข้าโรงพยาบาลมาหลายคนแล้ว ใช้รถไถน้อยดีกว่าครับ ครับคุณเด้อ อันลูกน้องเก่าแหละครับ แค่นี้นะครับ จบแค่นี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ
รถไถมินิจ้า มีพี่น้องถามว่าติดต่อเบอร์โทรหม่องใด อันใด มีเบอร์โทรบ่ นี่เด้อจ้า เดี๋ยวเขาติดไว้อยู่ข้างรถนี่จ้า เพิ่นติดไว้ พี่น้องลองไปนี่เบิ่งเด้อจ้า นี่จ้า เบอร์โทรติดต่อ รถไถมินิเสี่ยกุ้ง นี่เบอร์โทรติดต่อจ้า เอาไปซ่อมมาแล้วจ้า นี่แหละจ้า ลองติดต่อเพิ่นไปเด้อจ้า เบอร์โทรจ้า ติดต่อเฟซ มีเฟซบุ๊ก มียูทูบ เบอร์โทรเพิ่นก็น่าจะชื่อนี่แหละเด้อจ้า เฟซบุ๊กกับยูทูบเพิ่นน่ะจ้า